จงสัตย์ซื่อต่อหนทางของพระเจ้า จงสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า พระองค์จะทรงจัดการส่วนที่เหลือเอง หากคุณกำลังหางานอยู่ คุณคงรู้ว่าการหางานไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และที่จริงแล้ว มันอาจเป็นเรื่องที่น่าท้อใจมากเสียด้วย มีผู้อ่านหลายท่านเคยส่งข้อความมาให้เราอธิษฐานเผื่อการงาน บางท่านต้องรอเป็นเวลานานมากจนเกือบจะท้อใจ มีผู้อ่านท่านหนึ่งแบ่งปันเรื่องการทำงานของเธอให้ฟังว่า เธอเป็นพนักงานต้อนรับของโรงแรม วันหนึ่ง ฉันรับโทรศัพท์ตามปกติ ปลายสายโทรขอคุยกับผู้จัดการของฉัน ที่อยู่ในห้องเดียวกันกับฉัน ผู้จัดการกระซิบบอกกับฉันว่า บอกปลายสายไปว่าคนที่พวกเขาต้องการติดต่อไม่อยู่ที่นี่ ฉันตอบว่า ฉันขอโทษนะคะ แต่ฉันไม่สามารถโกหกได้ แม้ว่าเธอจะยืนยัน ฉันก็ยังยืนกรานและพูดอีกครั้งว่า ฉันไม่สามารถโกหกได้ เพราะมันขัดกับความเชื่อของฉัน ในครั้งที่สาม เธอสั่งฉันตรงๆว่า บอกว่าฉันไม่อยู่ที่นี่ หรือไม่คุณก็ถูกไล่ออก เมื่อฉันปฏิเสธอีกครั้ง เธอก็แย่งโทรศัพท์จากมือของฉันและไล่ฉันออกทันที ก่อนออกจากสำนักงาน ฉันได้มอบพระคัมภีร์ใหม่ให้กับพนักงานแต่ละคน อธิบายว่าทำไมฉันถึงเพิ่งสูญเสียงานไป คืนนั้นฉันไปโบสถ์ด้วยความเศร้าโศก เธอเล่าต่อว่า ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันกำลังเพิ่งเริ่มต้นจากศูนย์อีกครั้ง แต่วันรุ่งขึ้น บริษัทหนึ่งติดต่อฉันโดยกล่าวว่า คนที่เราจ้างไม่เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของเรา คุณเป็นคนที่สองในรายชื่อของเรา คุณสะดวกมาพบเราไหม บริษัทเสนอเงินเดือนให้ฉัน สิบสี่ เดือน วันหยุด หก สัปดาห์ต่อปี สถานที่ทำงานก็สวย บรรยากาศดีมาก และงานก็เหมาะกับทักษะของฉันพอดี โดยรวมแล้วมันเป็นงานในฝันของฉันเลย ตำแหน่งนั้นเป็นของขวัญที่แท้จริงจากพระเจ้า ไม่มีช่วงเวลาใดเลยที่ฉันเสียใจที่ถูกไล่ออกจากงานก่อนหน้านี้ สถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของเรา บางครั้งก็มีไว้เพื่อผลักดันเราเข้าสู่เส้นทางของเรา พระเจ้าเพียงผู้เดียวทรงรู้อนาคตของคุณ ฉันขอสนับสนุนให้คุณดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์และยังคงสัตย์ซื่อต่อหนทางของพระองค์ต่อไป พระองค์จะทรงจัดการส่วนที่เหลือเอง ดังที่ข้อพระคัมภีร์หนึ่งกล่าวว่า อย่าให้ผู้ที่รอคอยพระองค์นั้นอับอายเลย สดุดีบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สาม อธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า วันนี้ ลูกขอเลือกที่จะไว้วางใจพระองค์อย่างสมบูรณ์อีกครั้ง ขอบพระคุณสำหรับการครอบครองทุกส่วนของชีวิตลูก ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ โปรดช่วยลูกในวันนี้ ให้คงความซื่อสัตย์และสัตย์ซื่อต่อทางของพระองค์ ลูกรู้ว่าพระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งหรือละทิ้งลูกเลย ในพระนามของพระเยซู เอเมน คุณคือการอัศจรรย์